วงมาต้นสายเลยครับผมบุรีรัมย์กลางวงสวยงามนะครับโอ้พิพิธภัณฑ์แชมป์โลกน่าจับจองเหมือนกันลายนี้
อืม ใช่
ตองก็โอ้แล้วตัดภาพมาบุรีรัมย์ครับผมกับ ซี ที จี ฮะเอ็ดดี้เหมือนจะรู้ครับ
เฮ้ย
เหมือนจะไม่รู้ฮะตอนแรกนึกว่ารู้เอาแล้วยิงไม่ขาดเองครับผมแฮงลี่แต่เป็นเอ็ดดี้คมขวาผม
เฮ้ย
headshot ไปแล้วเก็บ kill ครับบุรีรัมย์บวกหนึ่งครับ
โอ้ เสียห่างๆไปนะคะเชงเกมค่ะ ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมนะมันซะแล้วค่ะผู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรอเคลมอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับผมและฮีแมนครับผมไปได้ทันเดอร์ชาร์เปอร์หายสองเหลืออะไรสับ
เฮ้ย <laughs> ขออภัยด้วยนะทุกคน ผมไม่ได้ดีใจที่ทีมไทยไปแต่อย่างใด แต่ว่า ของจันเฟรมอีกแล้วนะ ผมไม่ได้อยากจะเข้าคุณขนาดนั้น แต่ว่าทีอีคุณ
เดี๋ยวเชื่อครับ
<laughs> ก้าค่ะ ตรงนี้เฮดซอใส่ทางของของเอ็นมีการตีกันแล้วให้สกิเอาไปโดนตรงนี้เหมือนจะเป็นติวคิวนะจากทางอนุซีค่ะ แล้วมุมนี้เอ็ดวิน พยายามจะค้ำให้เพื่อนอยู่แต่ไดแมตตี้เป็นดักอยู่ด้านหน้าตรงนี้สวยงามมากการกับไดแมตตี้เก็บมาได้เป็นทางของคิกซานและชิมซีและฮิตเตอร์ตรงนี้โดนเซตเต็ปจากโทซี่น็อกไป
เอาเลยครับสองคนสุดท้ายของฟาลคอนจะรอดบุรีรัมย์หรือเปล่าสีเขียวอยู่มาเลยแต่ต้องเดินต่อสุดท้าย เอ จี แอล จบ สิบสอง โดยเสี่ยวเป่ยฮะเก็บไปโดยแกรเนตครับผม มุมนี้เอ็ดดี้ต้องดูให้ดีนะครับผมด้านหลังยังมีอีกหนึ่งทีมที่รออยู่แล้วเป็นออก้าครับปิดเฮเตอร์ออกจากเกมไปทีมซี่ไหลตายเป็นศพของบุรีรัมย์ขึ้นมาห้า kill ครับบุรีรัมย์
คิวมาดีเลยนะคะแต่ว่าแหมทำไม่ทำงานเลยอะกัปตันตรงนี้ไปตัดได้เป็นการไปก่อนแล้วซ้ำการออกเกมทันทีเบลคาโมตรงนี้โดนน็อกมาจากทางของไอมี่นะคะแล้วตรงนี้ไดมาสตี้ค่ะได้มากับกัปตันเหมือนกันฟิวเปิดเปิดติวไปแล้วท้ายไหลตายไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับผมบุรีรัมย์เล่นยากครับผมบูโซนบีบมาข้างหน้าก็ยังมีคนดักขอบวงอยู่แต่ห้า kill ตรงนี้ไม่แย่ครับผมนี่ว่าที่โดนระเบิดไปหนึ่งทีริวไหลตายไปเป็นศพของฟิลเฟิร์สเหลือคนเดียวเป็นเอ็ดดี้ครับ โอ้ลำบากจัดเลยครับบุรีรัมย์เกมนี้ถือว่าไม่แย่นะห้า kill ตรงนี้แล้วเป็นดิมาที่ไหลตายเป็นหกเลยหรือเปล่า เหมือนจะขึ้นมาเป็นหก kill ของบุรีรัมย์และวงต่อไปยังไงฟูเซนหวานไหมหรือนาวีจะหวานกว่าและอีมี่ครับผมไม่ได้ซานติซานตาติโก้ออกน็อกดาวน์
หวาน ไดเมตี้ไหลตายไปแล้วเรียบร้อยนะคะรอลุ้นวงในสาม สอง หนึ่งเอาหน่อยฮึบ
ยังอยู่
เออได้อยู่ได้อยู่ขอบขอบเมืองนะ
ปิดวงเล่นฟูเซนนี่มีโอกาสไก่สูงนะในส่วนของไรบอกไปได้
อืม
อาร์ บี เอ็น น็อกดาวน์ไปเทกันน็อกเทน็อกมาแล้วมุมนี้คมจัดเลยครับโซ
เลยบอกผมจะอยู่ตรงนี้แหละค่อยๆขยับกันมาแล้วเอ็ดดี้คนสุดท้ายยังเกี่ยวน้องจาก อาร์ บี เอ็น มาได้แล้วซ้ำต่อตะเกมไปแบบนี้ยังได้แต้มคิวติดไม้ติดมือมาสำหรับบุรีรัมย์แล้วค่ะแล้วเรียบร้อยไหลตายไปนะจบอันดับที่แปดใช่
เฮ้ยสวยนะ location นี้นะครับผมพื้นที่ตรงนี้ position อ่ะแล้วเป็น จีชีผมไม่ได้ เอ็กซ์ เท็น น็อกดาวน์ไปก่อน
สวยงามค่ะปูเต็งยังไม่น็อกนะเหนียวเอาไว้แล้วแปดตรงนี้เต้เต้จากทางของฮากาโตรี่ได้มาอีกหนึ่งน็อกยังไงหายไปรวมกันแล้วขออีกสักลูกปั๊มสามได้ไหมชีชีตรงนี้ได้เบลหมดมาเอาธนาโดนเนี่ยไปโดนโซนยิงน็อกมาเหมือนกันเดือดร้อน
ไปไหนล่ะ สิบเจ็ดสี่คนไม่มีน็อกนาวีกับฟูเซนนะสายกันเองครับผมหน้าหลังเลยครับตรงนี้สำหรับนาวีเข้ามาเฮ้ยคมจัดครับผมทางด้านของเทอูไปได้เอ็กเทนนะตรงนี้แต่ฟูเซนยังหลบขึ้นมาแล้วปั๊มเลือดขึ้นมาได้อีกหนึ่งคนครับผมสิบเจ็ดเกมมิ่ง ได้เปรียบจัด
โอ้โห ใช แล้วตอนนี้นาวีสุดจัดเลยอะอยู่ตรงกลางแล้วเหลือคนเดียวแล้วด้วยนะคะจะดีใจก็ได้มาแล้วโซตรงนี้ยังไงเราให้ช็อตน็อกไปอีกปยาลิสค่ะปยาลิสบอกไม่ต้องช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้พยายามจะเถียงสวนอยู่เซียวเป่ยไปได้น็อกมาจากทางของแฟลตอีกหนึ่งคนคาตารี่ไหลตายไปแล้วเรียบร้อยนาวีเหลือคนเดียวฟูเซนเหลือสองวงทิกเกอร์น่าสนใจค่ะ
ปล่อยไปครับตรงนี้แต่โซเซนน่าจะขึ้นมาได้นะ แล้วเป็นเซียวเป่ยได้เบลมอนน็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งครับผมเหลือสองคน
อย่า
โอ้กดอยู่มาจริงๆครับวงของ สิบเจ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทิกเกอร์ขอไปเก็บคิวตรงนี้หน่อยหรือเปล่าสวยงามนะตรงนี้ได้ลุ้นนะ
อืม เอาหน่อย
เรียบ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้มันฟรีแล้วปิดงานนาวีเลยนะคะจบสามกันไปคุณพูดหน่อยเร็วสิบเจ็ดมาพูดมา
ได้ครับ ถ้านาวี ไม่มันไม่มันไม่พลิกแล้วเดี๋ยวแต่นาวีไม่ได้ไก่แล้วนะผมทายไปเหลือเชื่อ
<laughs> เออคุณต้องทายต่อไง
ผมว่ามันยากเกินไปครับปูเซนยังไงก็อุ้ยพี่น้ำทายปูเซนนะโอ้ยแม่นจัด
เออคุณต้องพูดสิบเจ็ดเดี๋ยวผมว่าเชงคุณขนาดนี้แล้วเนี่ยไปแล้ว
มันตีหนึ่งมันไม่มีพลิกอยู่แล้ว
<laughs>
เรียบร้อยสิบเจ็ดเกมมิ่ง
สิบเจ็ดเกมมิ่ง
กินน้ำจริงแต่ไปกินข้างบนเลยเหลือเชื่อ
<laughs> ไม่ไปทางล่างของเราและไม่ไปเขากระดูกของคุณด้วย
แม่ง แม่งเอาตรงข้ามไงผม
เฮ้ย
บุรีรัมย์โดนตัดรถเอาแล้วครับผมตะเกียบนี้การ แต่การน่าจะรอดนะเฮ้ยทีอย่าบอกนะ
เฮ้ยหักรถมา ไปดีกว่า
โอเครอดครับยากหน่อยตรงนี้มันไม่มีสโคปด้วย ริว
เออ
แต่ตะกี้ถ้าเดวินน็อกคือ ชัดเลย
<laughs> ชัดเลยอะตอนนี้
แปลกๆแม่นยังวะ
ชัดเจนทุกคน เรียบร้อยอ่ะนี่ไงอยากมาวุ่นวงวุ่นวายอ่ะเรียบร้อยไปก่อนเลยตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเอ้าดึกเที่ยวเหมือนจะมาช่วยสอนแต่ว่าดันไปได้น็อกมาจากกาเลยอ่ะพยายามจะซ้ำต่อ
ได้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  ได้ลุกได้นะโคบสาม
ไปไปไปฟังไว้ฟังไว้ก่อนตรงนี้
ปล่อยเหรอ ค่อยไม่เอาชิป
เออก็น่าสนใจนะ
ไม่แต่ตะกี้ริวแม่นนะไอรอนไฟแล้วระยะนั้นคือได้เฉยครับ
ใช่ เอือก เรียบร้อยอ่ะอย่างน้อยเสียหนึ่งยังดีอ่ะอย่างที่บอกไว้ว่าแพทนี้เรามีระบบของบูชิปนะคะสามารถรีคอลเพื่อนกลับมาได้นะ
ใช่ แลกกันไป แล้วเป็นโซครับผมไม่ได้อาราซี่ทางด้านหนึ่ง
เกมแรกยังไม่ได้เห็นรถถังยังไม่ได้เห็น เอ็ม โฟร์ เนาะ
ยังยังยัง แล้วเป็นริวไปได้ไฮซากิน็อกดาวน์ครับผมเฮ้ย
โอ้
ทำไม เอ จี อยู่ไกลขนาดนั้นอย่าบอก คือบุรีรัมย์อยู่กัดก้าแต่นี่ฮะ เอ จี อยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย
อะไรครับนั่น
เฉพาะไฮซากิเปล่าหลงงี้เหรอไม่อ่านไลน์กลุ่มงี้ป่ะ
นั่นนะดิ หลงสือเกอร์หรือเปล่าอืม
กลับมาครบสี่แล้ว
นี่ไงดีดีอย่างนี้หวานเจี๊ยบอะชาร์เปอร์ไปอีกแล้วเหรอ โอ้ยหายหนึ่งแล้วเจไดแล้วเป็นทีวันอีกแล้ว
เฮ้ย เอาดิ
เกมที่แล้วเจนจีเปิดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าทีวันก็เก็บคิวไปด้วย
ใช่ ฟูเซนดีกว่าฟูเซนนี่เคลื่อนที่ขึ้นไปตามหลังเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ดีนะ ยังโฮอยู่นะตรงนี้
ยังไง เชงเดอะเกมว่าล่ะตรงเนี้ย
เหลือเชื่อนะ
โอ้โหเหมือนบอกว่าตัดมาก่อนเป็นทิกเกอร์แล้วซ้ำต่อจากเกมเลยอ่ะแล้วตรงนี้เป็นหมู่บ้านเขาด้วยดิเขาครองบ้านมาหมดแล้ว
คือมันเป็นขอบวงนะครับตรงนี้ ผม วง
ไปไหนต่อล่ะทีเนี้ย ขึ้นอีกนี่สุดนะ
วงเข้ากลางไปอีกทีหนึ่งโตโยบ้านสวยครับ
อืม แต่ก็ยังมีแบบพื้นที่ที่เล่นไม่ได้นะคะริมริมน้ำค่ะ
อืม
โอนาวีพื้นที่สวยเลยอยู่ใกล้ๆกับ บี บี ทีมค่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ขวาสุดแล้วเป็นลายของชาร์เปอร์หรือเปล่า ชาร์เปอร์เหมือนกระจายตัวกันเล่นนะ
อ้าวชุบกะชุบกายมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่เอากลับมาแล้วแต่ว่าแยกเล่นแล้ว เฮ้ย น็อกใหม่ หรือเปล่า
ใครอะ
เอ็กโคสิต
แปลก
เอาดิ
ๆน็อกหรือตายครับเหมือนจะตายเลยนะสีดำหรือเปล่า
เฮ้ย นี่ไง
น็อก
โดนทับไปแล้ว
แล้วโดนทับเลยเอ็ดดี้ทับ
โอ้โห เพิ่งจะแบบ recall กันมา
ใช่ครับเป็นตอนแรกเป็นเจได
สลับ ใช่ค่ะ
เลือกยิงยางเลยนะเมื่อกี้นี้ทีวันการหยุดรถก่อนริวยางแตกไหมน่ะ
เอ้ย อุ้ย
ยางแตกไปแล้วนะแล้วขาดสองเม็ดตรงนี้ไลบอกโดนน็อกดาวน์ไปริวโดนน็อกจนได้ครับผมแล้วคอรี่สามไลบอกไปมุมนี้ริวรอดไหมเดี๋ยวดูกันก่อนแล้วโดนเคาะมาทางซ้ายขวามีหมดเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าบุรีรัมย์ไม่งั้นตุนแล้วน็อกอีกครั้งหนึ่งน่าจะเข้าได้
โอ้ โอ้ น่าจะพอ reset กันได้เลยค่ะในห้องน้ำนะ แต่ต้องดูว่าทีวันจะตัดสินใจขับรถมาบวกประชิดเลยหรือเปล่าเนี่ย บุรีรัมย์ลำบากแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้ แล้วขับรถมาอย่างนี้ เปิดไฟพยายามจะปิดไฟให้ได้แน่นอนค่ะสำหรับทีวัน
เพราะว่าน็อกสองไงบุรีรัมย์
reset ทันแต่ว่ามุมมันสู้ยากอะดิ
เอาเลยว่ะจอดโอ้จอดห้าวจัดเลยเพราะว่าเขาปิดวงเล่นทางขวาแล้วไงโอ้ท็อปมาโดนคนเดียวโดนคนเดียวออกมาสเปรย์เก็บไม่ได้ครับผมจังหวะหน้าสั่นของการครับโอ้น่าเสียดายไปหน่อยครับผมมุมนี้
เฮ้ย โอ้ โอ้โห แล้วมีซิลคิวมาเลยโทซี่กับซิลคิวการไปแล้วเปบอกเอาให้เหมือนกันจัดริวไปทีวันบอกเปิดมาไม่ได้อะไรเลยอะแล้วเอ็ดดี้ตรงนี้ยังไงยิงกดไปทางของท้ายท้ายขับรถมามีสโมกบังเอาไว้อยู่ค่ะหมากนะคือแบบ
ทีวันยังไม่จบ
ใช่ แล้วคือบุรีรัมย์เองภูเซนเองแล้วโอ้โหตอนนี้ชาร์เปอร์ก็ลำบากด้วยอีกหนึ่งทีมแล้วค่ะ คือวงมันดีดหนีอ่ะมันขึ้นไปข้างบนเลยนะคะแล้วกลายเป็นว่าเดฟเพเดเบิลอยู่ยาวๆค่ะโตโยนี่ก็ครองเสาชุบเอาไว้ไม่ไปไหนเลยฮะ
เลือกวงได้สวยจัดเลยทีอีฮะส่วนนาวีก็ถ้าปิดทางด้านบีบีได้ชนะเลยอ่ะบุรีรัมย์จบอันดับที่สิบห้าไปครับผมสุดท้ายเป็นทีวันนั่นเองครับ
อืม
เดินเข้าวงเอ้ย
โอ้
เหมือนได้ยินเสียงหรือเปล่า
รอไหมรอเขามูฟได้เลยนะแต่ถ้าเจอตัวอาจจะเปิด
เจอแล้วฮะ
ได้ไปแล้วแปดเปิดเสร็จไทยกรไปก่อนสวยงามแล้วดันนิโก้ใจสวยเหมือนกันนะเบลมอดได้ไฮมาร์ไปธนดลค่ะซ้ำไทยกรจะเกมไปแต่ว่าห่างๆสวนใส่ทางเบลมอดมามีมือที่สามมาแจบ
เกือบไป ไม่ทัน โอ้เหลือเชื่อจริงๆนะท่านผู้ชมมาแล้วเทียนเทียนไปโดนน็อกจากเดทรอยครับตอนนี้เหลือสองคนเหมือนกัน เอ จี แอล ฟูเซนเก็บจะเก็บได้แค่คิวหนึ่งไหมไม่แน่ใจนะครับผมแฟลตปั๊มเลือดมาก่อนครับผมฮีแมนนี่น่าจะเป็นคิวของฟูเซนนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไฮตากิเก็บเบลมอนออกจากเกมไปครับผมแฟลตอ้อมมาด้านบนฮีแมนน็อกอยู่แต่มุมนี้ยิงไม่ได้
โอ้คือวงมันโหดอะวงมันเฟสสี่แล้วอะต้องเลือกแล้วนะปั๊มยาอะไม่อย่างนั้นแล้วไหลแน่นอนแต่การที่จะเดินต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าด้วยนะคะยังดีมีแต้มติดมือมาบ้างอะสามแต้มเช่นเดียวกัน
ครับ
โอ้โหแล้วแบบนี้ เอ ที แอล จะเล่นต่อได้ไหมแล้วแฟดหมูไปไปเจอชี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 ปิดงานไปเอายังเหลืออีกหนึ่งเหลือใครเอ่ยสำหรับฟูเซนนะฮะ
ธนดล
ธนโดนเนาะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าตอนถ้าทำได้ไม่ได้ก็เต็มที่แล้วฮะตอนนี้ชาร์เปอร์ก็เหมือนจะเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยละแต่ว่าไปโดนโซค่ะเปิดน็อกใส่เรียบร้อยทันเดอร์โดนปิดงานไปแล้วเป็นเชนเกมมาโดนปิดมาจากทางของติกตันแล้วก็ธนโดน
ใช่ครับผม อืม เฮ้ย
F S and Agal are in here.
เก็บแต้มคิวมา ได้หนึ่งถือว่า สวยอะห่างๆ
Are in
ตรงนี้แล้วเจไดโดนน็อกมาจากทางของห
There's two of T E on the back of the
มิงเรียบร้อยโดนซ้ำจาก
Agal? Uh, it's seventeen, right?
เอซีแล้วปิดไปเลยชาร์
seventeen.
seventeen?
เปอร์อีสปอร์ตจบสิบ
Yeah. Yeah, seventeen and F S are in here.
สามค่ะ
โอ้
What can we do?
Where's the team in shooting?
เปิดให้ฟังเลยนะครับ
Uh,
The south side.
they just
อ๋อแต่ระหว่างนั้นเรียบร้อยไปหมดเลยทีมไทยอูเซนสิบสองจบตามต่อไปธนดลนะไม่ไหวอะไรตายแล้วเดียกเป็นเบิร์เมื่อกี้ปิดงานทางของร็อกอีสปอร์ตหมดทีมจบสิบเอ็ดเฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงส่งข้ามไปอีก
โอ้โห
เวรของกรรม
วน วนไปทีสายสุดอ่ะที่วันนะเอาเอาดิอยู่กลางวงนะคะสิบเจ็ดก็ถือว่าพื้นที่เล่นได้สวยๆค่ะเจนจีดูดีเลยทีเดียวแล้วก็รวมถึง จี เค ที่โอ้โหวิ่งวิ่งถอยดีกว่าคิตตี้คิตตี้ลำบากคิตตี้ลำบากนี่ไงมาจากทางอากาศและทางบกแล้วเรียบร้อยตรงนี้คิตตี้โดนน็อกมาจากทางของริวแล้วทันเดอร์ค่ะไปได้ทางชีชีเอาไปชงชงมาอีกหนึ่งคนในแล้วคิตตี้โดนซ้ำต่อสเก็ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนัก เรียบ โอ้จะบอกว่าบุรีรัมย์เขาทำแบบว่าสวยงามนะ
อืม
spot ด้านบนเห็นคนเดียวยัดเลยครับผม แล้วทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย คนที่จะ secure เขาเหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับยิงตายกลางอากาศเข้ามาฟูเซนฟูเซนโดดลงมาสวนหายเลยครับแฟดแต่ว่าทิกเกอร์ไปโดนน็อกโดย grenade ของฟิลเฟิร์สแฟดซ้ำด้านอาดาซี่จะเกมไปก่อนสามต่อสามดิฟรถมาแล้วมีรถบางสวยงามนะช็อตนี้ยังสวยอยู่แฟดเก็บอาดาซี่ไปแล้วเมื่อกี้ยังไงสามต่อสามไหวไหมฟูเซน
โอ้โหเกือบไปไอ้ช็อตดิฟรถน่ะแต่ทิกเกอร์ยังคงน็อกอยู่นะคะพอจะ reset ได้หรือเปล่ากำเกเนตมาเบลมอดล็อกอยู่ช่องหน้าต่างพี่เฟิร์สเซตเน็ตไปหน้าบ้าน
หน้าสั่น
เซตเน็ตไปหน้าบ้านเบลมอดเจ็บฮะ
สี่สิบสองออกมา timing ไม่ดีแต่ว่าตรงนี้เขาก็ออกมาไม่ทันเหมือนกันหลังเข้าฮะโดนหลังเข้าเหลือเชื่อหลายคนเหลือเกินแล้วน็อกดาวน์ไปเลยครับผมมาทำไมเจนจีมาเพื่ออะไรผมถามหน่อย
โอ้
โอ้โหโกรธจัด
เออรอค้ำสวยๆอยู่แล้วแล้วตรงนี้ยังไงเฟรมไปได้ทางของเบลมอดมาแล้วเบลมอดไปโดนติวยูไปจากฟิลเฟิร์สแต่แฟดไปได้ทางของโรซี่มาหนึ่งคนนะอ่าฮีเตอร์มาช่วยแล้วไงตรงนี้ได้น้องออกากันไปทิกเกอร์ปิดงานบีนไปได้แล้วออกาโดนฮีเตอร์ปิดงานไปเหมือนกันอ้าวลำบากเองเจนซีนี่ไงมาทำไม
โอ้เหลือคนเดียว โอ้อะไรวะเนี่ยเฟรมเสียงเปิดไหมขออนุญาตปั๊มขออนุญาตปั๊มเอ็ดดี้ครับผมใช้ เอ็ม โฟร์ ไปได้ชงชงแล้วเก็บงานไปตรงนี้ปั๊มเดินทั้งคู่เดินมาเดินมา
ทิกเกอร์
timing โอ้โหตรงนี้ไม่สวยแม่มันไม่สวยจริงๆครับผมเฟรมทำได้ดีกว่าและเก็บทิโก้จากเกมไปเทียนเทียนไปได้ริวตอนนี้บุรีรัมย์ทีดีจีวัดกันแล้วไทยไปโดนอีกหนึ่งแล้วสุดท้ายอ้า
เฮ้ย
เฟรมคือมี damage จากฟูเซนแต่ damage สุดท้ายเป็นบูโซนครับ
เออ โอ้แล้วคือเฟรมคือแบบแต่เมื่อกี้เฟรมตัดสินใจดีมากนะคือแบบว่า
แน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เมื่อกี้คุณยังบอกคุณนอนอยู่เลย
<laughs>
อ้าวคือต้องบอกว่าแบบทำดีมากตรงที่เขาคิดแล้วว่าเขาปั๊มยาไม่ทันแน่ๆแล้วตัดสินใจยิงแทนนะคะแต่ว่าตรงนี้บุรีรัมย์ค่ะไปได้ทางของไดมอนตี้มาอ่ะต้องใช้ว่าโดนเสียไดมอนตี้ไปแล้วเอ็ดดี้ไปโดนน้องมาจากทางของเวิร์นโป
เอ้าบุรีรัมย์เหลือคนเดียวเหรอเนี่ย วิกฤตที่ยังยืนอยู่
อ้าวบุรีรัมย์ นี่ไงเฟรมทำดี คิกสตาร์ค่ะได้ อี เอ็น ไปแล้วเรียบร้อยโดนปิดงานไปแล้ววงบีบไปหา ชาร์เปอร์
ตอนเข้ามาก็น่าจะแบบ เหนื่อยอะหนักอยู่ติกาตันระเบิดเก็บฮีเตอร์ครับผมแล้วสุดท้ายบุรีรัมย์สิบสอง สปายโลกปิดไฟ
อืม
ผมออกจากเกมเลยครับซ้ำด้วยเดทรอยเสี่ยวเปิดคนสุดท้ายโดนยัดมาทุกอย่างเลยออปชั่นออปชั่นพอกระเนตมาแก่สลักตรงนี้บูโตนเจ็บนะตัดสินใจเลือกจะปั๊มสู้ทันเดอร์ไม่ได้ฮังฮังครับผมแล้วสบายโลโดนน็อกดาวน์บายเอลี่ไปโดนน็อกโดนเจไดทางด้านหนึ่งเสี่ยวเปิดโดนจนได้ครับผมอาร์บีเอ็นไม่ได้เอชวินจังหวะวิ่งเข้าบ้านมาโอ้โหออกไปเก็บแต่โดนเขาเก็บมาติกตันคิวทางด้านลินก็จะเกมไปเหลือคนเดียวเป็นเสี่ยวอู่อะ
อ้าว เหลือคนเดียวแบบนี้ลำบากแล้วหรือเปล่าเจ็ดเกมมิ่งแล้วเอลซ่าพาลุยไปโดนล็อกมาจากทางของแทนบูไปตีกันทางทีเฉยเลยแล้วเคียวไปตัดได้มาเป็นเอลซ่าพาลุยซ้ำออกเกมไปแล้วนะคะพียูดีดีค่ะไปโดนทางของขังห่างได้เกณฑ์แต้มคิวไปให้กับ ซี ดี จี แต่ จี เค เมื่อกี้ไหลตายไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคน
เปิดตรงเต็มหน้าเลยครับไล่บอกโอ้โหอุตส่าห์มีสโมยแท้เจไดไปตัดดึกเหี่ยว
เฮ้ยมาแล้วเริ่มเปิดแล้วตรงนี้ชัปเปอร์ ชัปเปอร์ได้หน่อย อาร์ บี เอ็น เรียบร้อยไหลตายไปคิวทางของอีมี่ไปตาตาติโก้เซตเนตใส่อีมี่อ่ะจะเอาคืนบ้างเหมือนกันยังไงดีมองไม่เห็นด้วยตรงนี้แลกของกันไปก่อนเนี่ยแล้วทันเดอร์ไปเปิดน็อกใส่แทนวูมาได้อีกหนึ่งน็อก
สวยงามนะ เกมนี้ระเบิดมาไม่ถึงครับผมขอรีขออนุญาตเคาะเคาะมาเหลือยี่สิบกว่า สิบสามชีวิตสุดท้ายครับผมกับหกทีม เรียบร้อยเอโคสิตเก็บดึกเคียวเป็นแต้มที่สามครับ
เฮ้ย
แต้ม อย่างว่าแหละหาพื้นที่ไปก่อน ถึงไก่เกมนี้
หมายถึง
หมายถึงว่าชาร์เปอร์มีโอกาสลุ้นไก่แต่ผมทาย
อ๋อ
เอ จีอยู่ไง
<laughs> เออคุณไทย จี แอล ไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออแต่ก็ดีแล้วดีกว่าคุณพูดฟอร์คอนนะฟอร์คอนไปแล้วเอาแล้วเบสจะหลอกวิ่งไปปั๊มไปก่อนตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเฮ้ยแต่มีคนเห็นเป็นเปียวฮาโม
เออ เฮ้ย อ๋อเบคาโม โอ้ก่อนจาก
อ้าวเฮ้ยแต่เป็นชาร์เปอร์ได้สวยงามเลยฮะ
แต่เจไดน็อก
รีเซ็ตได้อยู่ไหม ได้ได้ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดทอยมีเกเน่และทันเดอร์เหมือนจะรู้
นี่
เหมือนจะรู้ตำแหน่งเอายังไงดี เหมือนตัดสินใจถอยมา reset ก่อนค่ะเซตเนตขวางเอาไว้เบรกเอาไว้ก่อน
ขวาหน่อยขวา
ฮึบ อืม
อาจจะเลือกเคลียร์ เอ จี เอ แอล ก่อนนะสำหรับชาร์เปอร์
อืม ไม่ควรปล่อยไว้อะอันตรายนะ มีอะไรบ้างอะโอ้ option ยังมีอยู่ แต่ว่าชาร์เปอร์ต้องระวังอะโซนี่คือล็อกข้ามฝั่งเลย
เรียบร้อยครับปาระเบิดแม่นจัดเอโคซิต
สวยงามเหมือนจะระวังทางฝั่งของคอลลี่เห็นแล้วว่า smoke มันฟูขึ้นมาแบบนี้ คอลลี่เป็นตัวเติมของเอ็กซ์ติดไม่ได้แต่ว่าเจไดปิดการคอลลี่ไปจบสี่สำหรับเดฟเพเดเบิลชาร์เปอร์ต้องไปต่อชาร์เปอร์ไปต่อเอ็กซ์ติดโดนซ้ำไปแล้วจากทางของเบลคัมโม
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเขาได้เปรียบมากเลยนะครับสำหรับ อาร์ โอ ซี ยึดตรงกลางแล้วมีเนินสแนปเล่นครับผมเราออปชั่นแทบจะหมดไป โอ้นั่งอยู่ในรถงงใจเลยครับมุมนี้หาไม่เจอฮะ จริงๆขับได้ขับขับได้เนี่ย
อืมขับทับเลยไหมขับไล่บี้ <laughs> น่าจะพังก่อนนี่ไง
เออยิงนี่ไงควันขึ้น
ไหนว่ายิงไม่พังพัง
ควันขึ้นเรียบร้อยสามต่อสองไหวไหมชาร์เปอร์ส่งกำลังใจให้กับชาร์เปอร์สปอร์ตสองต่อสามได้ลุ้น เหนื่อยเหลือเกินอ้าว smoke ใคร smoke แบบนี้สวยนะเราจะเดินได้ เราจะเดินได้แต่เขาเจอเจอเราสเปรย์มาเราเจ็บเราเจ็บกว่าแล้วเหลือเจไดเจไดทำได้ไหมโดนลุมมาเจไดยัดยัดกูโตแล้วเรียบร้อยครับผม
เฮ้ย โอ้ ย
อาร์โอซี
อาร์ โอซี
ว่า
เกาหลีใต้ด้วยนะ
เพราะคิดว่าวงมันจะอยู่บริเวณ วิกฤตแล้ว
<laughs>
<coughs> ดีนะยังไม่เอ่ย
ยังยังไม่พูดยังไม่พูดอ่าถือว่ารู้กัน
แต่วงล่างซ้ายที่บอกอะซ้ายล่างกับขวาบนเอ้ยกับด้านบนตรงอามิเบะ
โอ้ซี่เท่ากับว่าอีกคนเดียวจะปิดงานได้ไหมโรดอกอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นตัวหลอกกับโรดอกตัดกันเองเดมาตี้ไปได้ของโรดอกมาอีกหนึ่งอย่างนี้ดีกับบุรีรัมย์แล้วเรียบร้อยครับบุรีรัมย์ร่วมมือกับบีบีปิดงานบีบีจบสิบห้าของแอดมินโอ้ถือว่าเป็นเกมที่บูดอีกหนึ่งเกมนะสำหรับนาวีสูญแต้มไปนะคะแล้วตรงนี้ดึกเคียวโดนสเต็ปจากของไดมาตี้น็อกไปแล้วเดี๋ยววินกลับมาเพเทอร์ฟอลส่วนแทนวูรออยู่ในบ้านติดไฟติดไฟเอาเฮ้ยวิ่งทะลุไปอย่างนี้โดนรูดไปเข้าหัวแล้วเรียบร้อยเลยอย่างนี้การโดนซ้ำต่อสเกมทันทีจากแทนวูไดมาตี้ยังไงเอา
สวยงาม สวย เหมือน ไม่สวย ไม่สวย
ไปโดนเดวินตัดอีกหนึ่ง
โดนตีแตกเฉยเลยครับบุรีรัมย์ช็อตนี้ โอ้โหไม่ควรนะครับ ไม่เป็นไรครับต้องรอดูอีกสองคนยังไงเบลคาโมไม่ได้เซียวอูระเบิดลูกนี้เอ็ดดี้ช่างมาตั้งแต่เมื่อเช้าช่างมาแต่มันโดนหนอนสิบสี่เท่านั้นออกมามีสังกะสีบางอยู่แทนอูไปได้ริวเหลือคนเดียวโดนทีละหนึ่งครับบุรีรัมย์ช็อตนี้ระเบิดลูกนี้เอ็ดดี้ทำได้แต่เป็น
เอ้า
one on one one on one หรือเปล่าไทยไปได้หนึ่งได้สองมาจากเลนนิ่งแล้วบุรีรัมย์โดนเก็บไปสองในจังหวะนี้ไทยไปได้สามเหลือเชื่อทีวันเอาจัดโอ้โหแต่ตรงนี้ใครจะดูใครจะไปพีเตอร์ไปได้ตรงชงแล้วระเบิดไปก่อนทางซ้ายมีออกมาซ้ายแล้วน้องชายและทีวันเก็บไปห้าเมื่อกี้เหลือเชื่อครับผม
เฮ้ย โอ้แล้วมาต่อเนื่องเลยนี่ตรงนี้ได้ทางฝั่งของไรบอกอีกหนึ่งคนเอ็ดดี้ปีนเข้าบ้านเอ็ดดี้หนึ่งหนึ่งกับแทนวูใครจะอยู่ใครจะไปยังไงมีอะไรมีแปดบล็อกออกไปแทนวูเข้าบ้านไปแล้วตอนนี้ภาพจับไปบ้านหน่อยแทนวูรออยู่หน้าประตูแล้ววิ่งทะลุหน้าต่างมาดูดีแทนวูยิงสวนกลับมาเป็นเอ็ดดี้ปิดการแทนวูได้เรเพนเบิลจบสิบเอ็ดไป
เหลือสิบทีมสามสิบเอ็ด Alive ครับในวงเฟสที่ห้าตอน
เฮ้ยชาร์เปอร์ชาร์เปอร์มาทำอะไรชาร์เปอร์โดนยิงมาแล้วเบรกไปโดยธนดลนะโอ้โห
ไทยไฟเหรอ
นั่นน่ะดิไม่ขับรถมา น่าจะโดนยิงตกรถไป
เอาเลยครับ เอายังไงเอโคสิตระเบิดเก็บแฟต
โอ้
โอ้โหยังไงครับเนี่ย
โอ้ไทย
จะมีทีมเดียวที่รอดเข้าวงเหรอครับ
โอ้ไทยไฟอะฮะแล้วอีมี่อีมี่อยากแจมไฟด้วยอ้าวอยากเที่ยวไทยก็ไม่บอกเบลมอนไปได้เอโกซิตมาแล้วเบลมอนบอกว่าตรงนี้ได้มาสองแต่มันน็อกมาเลยใส่ทันเดอร์ เดี๋ยวเจไดคนเดียวอ่ะแล้วฟูเซนอยู่ตรงกลางเลยนะคะระหว่างสองทีมชาร์เปอร์กับทางของโตโยฟอลคอนรอแจมค่ะ
อืม แต่ซ้ำไปก่อนครับอีมี่เดี๋ยวเชื่อครับโตโยได้สองคิวมาในวงที่ห้า ทางขวาออกมาแล้วเฮเตอร์ครับผมไม่ได้ไล่บอกอีกของอีกครั้งหนึ่งครับผมสองน็อกแล้วครับ แทงเก็บคิวไม่ได้เดินแรงเดินแรงแกงหกมาเลนนิ่งเก็บไล่บอกไป
แล้วเรียบร้อยก่อนเลยเลยค่ะเจไดเซตเน็ตไปปิดงานใส่แฟลตนะคะฟูเซนจบสิบไปในเกมนี้ค่ะส่วนเอมี่โดนซ้ำออกจากเกมโดยเทียนเทียนได้แต้มเหมือนกันนะสำหรับเชงเดอะเกมค่ะ
อืม
เหมือนอยู่ในมุมที่ค้ำมากกว่าที่จะพยายาม
อุ้ย
reset ค่ะ
มาแล้วครับ
เรียบร้อย
เอ็ม พี สาม ครับเดโรมอสได้ไหลตายทันเดอร์ไป เจได เอ็ดดี้เหมือนจะโดนเห็นเรียบร้อยเป็นซานตาติโก้ครับ บุรีรัมย์จบอันดับที่แปดไปครับมีสิบแปดคะแนนรวมนะตอนนี้สี่เกม
อืม เจ็ดทีมยี่สิบชีวิต
โอ้โหเขาจับไปที่โค้ชฟาร์ลอสเออรายการนี้ให้โค้ชยืนข้างหลังได้นะ
โอ้โห อะไรที่จะปราบโซได้นะคะนั่นคือมอต้า
อืม
มาอีกลูกไหมหมดหรือยังแล้วเรียบร้อยชาร์เปอร์ค่ะโดนปิดงานมาจากฮีเตอร์ โอ้จบเจ็ดกันไปอะแล้วเทียนเทียนตรง
องรอส
อ่ะคุณพูดอย่างนี้ไปขวาบนละ
มินนะอันนี้
นะ
เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
ยังกินร้อนอยู่
แต่นี่วงน้ำเนี่ยบอกเลย
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
นี่ไงมีรถหุ้มเกราะมาละรถถัง
เช็คก่อนครับชาร์เปอร์
ชาร์เปอร์ในโดดที่สามลอนโดไม่แย่เลยนะแล้วตรงนี้ฟูเซนแฟลชตัดท้ายไปตัดท้ายไปแต่ว่ายังไงโดน อี เอ็น สวนใส่มาเบลมอดน็อกไปแล้วโอ้โห
อย่าบอก
อี เอ็น ได้สองอ่ะ
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
แล้วมาทีละคนยังไงทิกเกอร์
อย่าบอก อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
บอกเลย
เหลือเชื่อนะ
ฟูเซนการเจิมจริงจังของจันเฟรม
นี้ ออกมาปิดก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เห็นโผล่แล้วเป็นดึกเฮียวครับผมไม่ได้เจไดน็อกดาวน์ ชาร์เปอร์ เข้าวงไม่ได้เลยครับแบบนี้ซ้ำโดยเดวิน
เดี๋ยว
เข้าไปเจอทีวันเละ ตรงนี้ยากนะครับชาร์เปอร์
ฮะ
ลงมาน่ายากครับหนึ่งสองสามไม่รอดครับชาร์เปอร์ได้สวนหนึ่งเรียบร้อยโดนระเบิดพอดีคำทีวันเก็บไทยสองทีม
โอ้ยคอนเทนต์วะนี่ อะไรอ่ะ
ไปแต่ก็ไปตีบ้านนาวีไม่ได้ทั้งหมดนะครับมุมนี้แล้วไหลเข้ามาหาบุรีรัมย์สองน็อกเวดี้สวนหนึ่งสองสองมุมนี้ริวเก็บฟิลเฟิร์สไปคอรี่ได้ท้ายแล้วเรียบร้อยครับผมแทนดูไปได้ อี เอ็น นาวีเหมือนจะออกมาเคมออกมาเคมจนได้บุรีรัมย์กำลังจะตามไปหลังเข้าแล้วดีมาที่
เฮ้ยสองคนอยู่อย่าพึ่งลิกตันไปแล้วแต่ว่าเนตของนาวียังไงยังยังได้อยู่เฟเดริสเดินมาหวังชาร์จเอ็ดดี้ตรงนี้เรียบร้อยโดนซ้ำไปจากทางฝั่งของเฟเดริสแล้วเนี่ยแล้วด้านนี้ภาพมาจับอะไรนะให้ดู อาร์ โอ ซี เอากลับมาให้ อี เอ็น ตรงนี้อ่ะโดนซ้ำออกจากเกมไปแล้วแล้วฟิลเฟิร์สโดนซ้ำมาจากทางของโซต่อเนื่องโมลดอกกับอาร์โดซี่เหลืออยู่สองคนของบีบีมาดู
삼 번 쪽 가.
ไวท์ท็อป
여기, 여기네. 어, 나비가
อืม
เฮ้ยทิว
Deixa eu pegar minha D M R V.
ดูโดนโซเซตเหลือคนเดียว เลยครับ
Ele pode ter rilado um agora, não?
ดี
Não,
Não, não, não, não,
มาร์ตี้
finalizei.
faz os dois.
Eu tenho uma nade, mano.
ดีมาร์ตี้คน สุดท้าย
Vem, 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 vem cá.
เรียบร้อยครับผมนาวีปิด บุรีรัมย์จบอันดับที่สิบทีมไทย
Mano, qualquer coisa dá pra vocês descer
Dá pra nós parar
เกมนี้ถือว่า
aqui,
aqui e cravar nele, não, Bel?
ออก ไปอย่างไวทั้ง สามเลย นะ
Vocês descer assim pra matar os dois.
โอ้โหลงล่างหน่อยป่ะเฮ้ย
วงเดิมเลยแต่เยื้องออกมาซ้ายเล็กน้อย
ใช่ใช่กินน้ำน้อยลงเจนจีกลางวงนะแล้วก็นาวีโอ้ทีมสีเหลืองอีกแล้วคุณ
เออ
นายกคะแนนเดเซมาเนาะแล้วก็เททอนไฟเจ็ดสิบห้าแต้มก็ลุ้นแหละถ้ารายการนี้พวกเขาแบบเฮ้ยติดทักซอฟสี่อย่างเงี้ยเฮ้ยคะแนนกระโดดขึ้นไปเกาะได้เลยนะสำหรับช่วงประมาณอันดับสี่อันดับห้า
ครับ และฐานะโดนเปิดน็อกแทนวูครับผมแต่จะซ้ำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเอาคืนนะครับเรียบร้อยครับผมเอาคืนเลยนะเกมไปแล้วเสียไป
เรียบร้อย อืมดีละออกไทยก็จะสบายใจอย่างเงี้ย
ได้ไปต้องเอาหน่อยนะครับอย่างน้อยขอยี่สิบแต้มบวกไปก่อนนะครับชาร์เปอร์วันนี้แล้วริวไปได้เอโคซิตวิกฤตยังครับชาร์เปอร์
อย่างนะอย่างนะมุมนี้สิบเจ็ดโดนเคาะไล่หลังมาโตโยอยู่ด้านหน้าฮะแต่
ครั้งหนึ่งสองนาทีครับ
เฮ้ย
สิบเจ็ดเกมมิ่ง
แต่บีบีจะวกไปไหนอะแล้วไดแมตตี้อะไปเปิดน็อกใส่เออร์ซ่าพาลุยบุรีรัมย์กับชาร์เปอร์ก็ยังนัวนัวกันอยู่บริเวณฝั่งขวาล่างนะแล้วเรียบร้อยเออร์ซ่าโดนซ้ำต่อจากเกมไปให้แมทเฮดช็อตใส่ทางของบินไปได้คุณยังมีรถอะเราเฟดหน้ามาอยู่ด้วยยังมูฟได้นะ
ตรงนี้นาวีกับ จี เค ปะทะกันเหลืองกับเหลืองครับผมจะกลายเป็นขาวหรือเปล่าดูก่อนแล้วโมโนดอกไปได้ฮังฮังครับผมแล้วแทนวูที่อีของพี่น้ำโจที่หกไปแฟดถ้าไปเก็บแทนวูนะเมื่อสักครู่นี้ครับผมเก็บมาได้ครับฟูเซนอีกครั้งหนึ่งแล้วล้วงมาเป็นซาเวตออฟเจไดโดนน็อกดาวน์ไปแล้วเซเวตออฟลูกนี้ไม่โดนชิมซี่ไปได้ อาร์ บี เอ็น ยังนอนอยู่ไม่ช่วยเพื่อนหรอวะ จี เค พี ดับเบิลยู ดี บอกแล้วยังไง เอช วินได้เบลคาโมแล้วจังหวะปั๊มเลือดทามมิ่งไม่ดีแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ออกมาเหมือนกันสุดท้ายชาร์เปอร์จบสิบห้าวิกฤตใหญ่นงฮะ
โอ้ย โอ้วิกฤตจริงชาร์เปอร์จบอยู่ที่สิบห้าแต้มนะฮะแล้วตอนนี้ต่อเนื่องเอาซีค่ะโดนปิดงานมาจากทางของเบนจาชิมซี่สองประสานกันมาเบิร์นโฟตรงนี้ได้ทางของออดิซี่ไปเทียนเทียนตามต่อเกมให้ดีเบสโดนตัดไปแล้วฮาร์ดดี้โดนน็อกไปอีกหนึ่งคนสไปโร่แล้วอ้าวเฮ้ยซีเคหายแต่เอาซีหมดทีมก่อนนะจบสิบสี่ไปปิดงานจับโฟคอนเลยค่ะโจเซฟไปโดนน็อกมาจากเอซีแล้วเอ็กแทนนะไปได้ทางของคริสซี่มาเรียบร้อยทางโดนได้แต้มคิว
โอ้โห แล้ว เรียบร้อยจริงๆครับผมซุนจัดเมื่อสักครู่นี้นัวกันทุกทางเลยเอชวินไหลตายไปครับส่วน จี เค กับนาวีไม่จบไม่สิ้นสโมกบังตาหรือยังไง ดีดไปไหนไม่รู้แต่บุรีรัมย์มันโดนไปสองแล้วจาก ซี ที จี ครับผมแล้วริวโดนเก็บออกจากเกมไปตรงนี้เข้ามาปั๊มจนได้ผมเอ็กแทนเอ็กแทนวันนี้ก็แทบจะไม่ได้เล่นเหมือนกันครับของนาวีฮะ
โอ้แล้วหวันโบไปปิดทางเทเมนตี้ไปอีกบุรีรัมย์เหลือแค่สองคนไงเฮ้ยปูชิปยังมีเราให้ความหวังไว้ก่อน
อืม
รอบูชิปไปก่อนนะคะส่วน จี เค reset กันมาได้นะนาวีเสีย เอ็กแทน ไปแบบนี้ด้านล่างนี่ศึกคนเหลืองมาอีกแล้ว เอ จี เอ แอล เอาเฮ้ยแล้วธนดลไม่มียาหรืออะไรยังไงฮะน็อกกับบูโซนไป
โอ้เป็นเรื่องแล้วท่านผู้ชมทีมไทยเกมนี้ลุ้นยากอีกครั้งหนึ่งครับไทก้อนเจ็บหนักมากต้องลงมาปั๊มเลือดหนึ่งทีทางขวาบุรีรัมย์ส่งเอ็ดดี้เข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ทางด้านการยังอยู่ด้านนอก สิบเจ็ดเกมมิ่งโดนน็อกไปครับเสี่ยวอู่ชงชงจัดไปธนดลไหลตายเรียบร้อย ฟูเซนครับผมเหลือผู้เล่นสามคนครับแต่ยังคงมีโอกาสเข้ามาอยู่ใน placement point อยู่นะถ้าตีได้ ในวงอยู่ไม่ต้องรีบร้อนอะไรครับสำหรับเอาเกมเมอร์เรียบร้อยก็เป็นจาได้คิวคิวสตาร์ทออกจากเกมไป ล่วงเลยครับช็อตนี้ damage สุดท้ายเป็นบูโซนครับโอ้โหยิงมาเข้าหัวแล้วโมดอกไหลโดนเก็บไปโดยเวนโฟฮะ อันดับที่สามครับบีบีทีมฟูเซนเหลือสองคนเป็นทิกเกอร์กับแฟดยังไม่มีที่เล่นเหนื่อยจัด ไหลมาตรงนี้จอดตีหรือยังไง
โอ
ยาก
้ยใช่แล้วถ้าวนกลับมาจะไปเจอกับ ซี ที จี แล้ว ซี ที จี ไปยิงใส่การอยู่แล้ว จี เค เรียบร้อยแล้วปิดงานมาจากทางฝั่งของนาวีจบสิบสองกันไปค่ะตายไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
หลังขาดแน่ๆครับฟูเซนจอดนี้ชิมซี่ยังเป็นงูอยู่ด้านนอกแล้วขอมาตรงนี้แฟดได้เทียนเทียนมาแล้วแฟดได้สองอะต้องระวังด้านหลังนี่ไงชิมซี่เหลือเชื่อชิมซี่มายุ่งทำไม
อ่า อย่า
โอ้ เหลือเชื่อว่ะ
โอ้ตัวเองก็จะตุยอยู่แล้วยังเอาไปอีก
โอ้ถ้าชิมซี่ไม่มาแล้วตรงนี้ผมว่าเก็บ ที ที จี ได้ครับ
ใช่
พาขึ้น
โอ้โหน่าเสียดาย
และคิวเป็นของเอ็ดดี้ไป เอ็ดดี้เอาไปเลยครับสองคิวอาร์สองน้องจากแฟดโอ้มันตับชิมซี่จัดจัดช็อตนี้ผมบอกให้
โอ้แล้ว น่าจะได้อยู่ประมาณสามแต้ม
แต่บุรีรัมย์ไม่น่ารอดแล้ว
เฮ้ยหนึ่งแต้มมาเออสวย
เออ
ไปต่อเอ็ดดี้ รอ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  อี เอ็น ไหลไปก่อน มีสโมกปิดไว้โอ้โห option เยอะอยู่นะเกเนตสองลูกเมอร์ตอฟหนึ่งค่ะ
สวย
ส่งไว้ก่อน อี เอ็น ก็ไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยโดนเจอตัวมาค่ะ เอ ซี เคาะใส่มาเขาวนๆเล่นอยู่ยังมีพื้นที่ให้ เอ็น เล่นได้ค่ะก่อนวงบีบ
เฮ้ย ชีดเอ็ดดี้แล้ว
เอ็ดดี้ต้องเดินแล้ว
เอาสวยดิอย่างงี้เอ็ดดี้สวยดิ
เฮ้ยเอ็ดดี้
สวยงามครับได้คิวหนึ่งครับเอ็ดดี้แต่มีบูโตนบูโตนกระเป๋าด้วยครับ
ไปต่อไปต่อ โอ้โห
สวยดิมันจะบอลมาดิ
พร้อมลุยพร้อมลุย
ยังไง ปั๊มทีหนึ่งเปล่า หรือจะซ้ำปั๊มไม่ทันเรียบร้อยบุรีรัมย์จบอันดับที่หก
อ๋อ
อ่าแต่ยังดีครับผมได้มาอีกสองคิว
ใช่
อ่ะ คะแนนรวมใน หก เกมแรกครับผม อาร์ โอ ซี หกสิบสาม คะแนนครับ Gen G ตามมาที่ ห้าสิบสี่ ครับ ที วัน สี่สิบเก้า เท่ากับ Falcon เลยนะครับ สิบเจ็ด Gaming สี่สิบสี่ ครับผม นาตัดวินเซียครับ สามสิบห้า โตโยอีสปอร์ต สามสิบห้า นี่เอ็กเพนเบิล สามสิบสาม ครับ เอาเกมเมอร์ครับผม สามสิบ คะแนนครับ เกมสตาร์ท ยี่สิบแปด แชนเดอะเกม ยี่สิบเจ็ด ครับผม บุรีรัมย์ ยี่สิบหก ครับ บี บี ทีม ยี่สิบสอง ฟูเซน ยี่สิบเอ็ด จี เค สิบแปด และชาร์เปอร์ สิบห้า ครับผม ต้องบอกว่าสถานการณ์ของทีมไทยไม่ดีเท่าไหร่ในวันแรกครับผม แต่ยังดีที่ ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีก หก เกมนะ